สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็หลังจากเดือน 2 เดือนเนาะมีการแข่งพรีเมียมค่อนข้างเยอะแข่งดีนี่ไม่ต้องห่วงแล้วก็แข่งกันเยอะอยู่แล้วเนาะก็เก็บสะสมสถิติมาจนถึงวันนี้นะครับ ban list ริสติกใหม่เนาะของ Vanguard พรีเมียมหรือ Normal Fight แล้วก็ Vanguard D นั่นเองนะครับเริ่มใช้วันที่ 6 ตุลารายละเอียดคุณพ่อต้องขอบคุณทางเพจไทยแวนการ์ดด้วยนะครับก็ มาอัปเดตให้ดูให้ชมกันเนาะก็อันแรกก็จะเป็น กฎของ Link Joker Reverse Reverse ใส่ในลิงก์ได้ <coughs> แต่ใส่แล้วเป็นวานิลาเนาะแล้วก็ กด stride นะฮะก็เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเนาะแล้วก็2ตัวนี้ห้ามใช้เป็นตัวเริ่มทั้งคลิฟเก่าแล้วก็ ตัวเริ่มแมวหาของเนาะก็เหมือนเดิม อันนี้เป็น การ์ดที่ห้ามใส่ในทั้งกองการ์ดและจีโซนนี้จะเป็นของเก่าทั้งหมดเนาะก็ชิมะใหม่ ไอ น้องเสือพวกมิเทอรี่แฟร์ อีกาอะไรพวกนี้เนาะห้ามเหมือนเดิมก็อันนี้เป็นของเดิมเซต EC 19ก็ห้ามใส่ในพรีเมียมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ แต่ที่เพิ่มมาใหม่3ใบเนาะ ก็ห้ามใส่ในกองการ์ดและจีโซนเลยนะฮะก็ตัวซ้ายสุดเกรด2เนาะมันเป็น ตัว jump ride ต้องบอกว่าตัว jump ride ของสายวนิลานั่นเองนะฮะห้ามใส่เนาะซึ่งตอนนี้จริงๆพ่อคิดว่าคนเล่นสาย jump ride ค่อนข้างน้อยเพราะว่าสำคัญเลยคือซาซันมันโดนมันทำให้คนเล่นค่อนข้างน้อยแล้วก็ตัวที่ค่อนข้างทำผลงานได้ดีอย่างเฉานะฮะเป็น ขึ้นทำให้โนวาพรีเมียมขึ้น top ได้หลายตาแต่ก็นั่นแหละนะมันคนเล่นเฉาก็ต้องดวงดีระดับหนึ่งเนาะของขึ้นพอสมควรก็เล่นได้มันก็เป็น combo loop จั่วลุกจั่วลุกโม่ deck ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะที่เพิ่งโดนก็คือโอดิสซิอูสของสายระลอกคลื่นนั่นเองตอนนี้อย่างนี้เขาเขียนเนาะตอนนี้ไม่เฟี้ยวแต่เดี๋ยวมีเรื่องนั่นเองก็ รอ แก๊งระลอกคลื่นของภาค V มา มันจะทำให้พรีเมียมระเบิดเพราะว่าโอดิสซิอูสมันเก่งมันทำให้ deck มันจากที่มันเร็วอยู่แล้วมันแบบติดจรวดยิ่งเร็วขึ้นแบบโคตรเร็วนั่นเองนะฮะโอดิสซิอูสเลยโดนเลยหลายๆคนเก่งรอไว้นะโอดิสซี่เรียบร้อยนะฮะอด ใส่ได้ restrict เนาะใส่ได้1ใบเนาะก็ยังมีแคทที่ลิน่ายังใส่ได้1ใบอยู่เนาะมี ไอ ของนารุจิกาดเนาะมังกรกระดูก ตัวที่ เล่นออเดอร์เนาะแล้วก็ assassin stand แล้วก็หูแมวใส่ได้1ใบเหมือนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือ ของที่ใส่ได้2ใบจากที่มีแค่ หุ่นกระป๋องกับแม่เนาะตอนนี้เพิ่มซิงค์มานั่นเองนะฮะก็ โดนตามญี่ปุ่นคุณพ่อจะได้ว่าญี่ปุ่นลดเหลือโดน restrict 1อันนี้ restrict 2เนาะถ้า ต้องบอกว่าผลงานลิงก์ในไทยไม่ค่อยโดดเด่นไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยติด top มันก็เลย ไอ้นี่เนาะแต่ว่านี่ไงตอนนี้ผลงานยังไม่เยอะ รอดตัวไปนะถามว่าถ้าอนาคตแบบ ผลงานมันเยอะขึ้น ก็อาจจะ restrict 1 หรือ restrict zero เหมือนกับเหมือนโดนแบนไปเหมือนกันได้นั่นเองเนาะก็จะเป็นตัวคืนคอร์สที่ฟรีสุดๆเลยของ Chaos นั่นเองนะฮะ ใช้ตั้งแต่การ์ดออกจนถึงตอนนี้คิดดูว่ามันเก่งขนาดไหน แล้วก็ห้ามใส่ใน deck เดียวกันเนาะเป็น Restrict Choice นั่นเองนะฮะ เพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่ม Beatrice คู่กับ G Guard เนาะไอ G Guard เนี่ยตอนแรกมันออกมาสักพักต้องบอกออกมานานแล้วเนาะ มันก็เป็น G Guard ที่จริงๆเอาผีน้อยมาการ์ดก็ได้ แต่ว่า สมัยก่อนเขาก็เล่นก็คือยืนเป็นในโรสจีใช่ไหมแล้วก็เอาไอ้กระดูกผีปืนใหญ่ มายืนข้างไม่ต้องติด hollow แล้วก็ให้ไอ้ G Guard เนี่ยกินกระดูก แล้วก็เอาผีน้อยมาการ์ดแล้วก็ skill ของไนโรสเห็นตายโม่หลุม ชุบกระโหลกมา blast หนึ่งยิงจั่ว hollow มันใช้ได้เหมือนกันแต่มันยากมันไม่ได้ยากเสียหรอกว่า มันค่อนข้างจะซับซ้อนยุ่งยากนั่นเอง แต่ตอนนี้มันเล่นคู่กับเบียทิสนั่นบอกว่ายืนเป็นในรถวีหรือจะยืนเป็นในรถเก่าหรือยืนเป็นเบียทิสก็ได้ คุณก็แค่กิน rear หนึ่งตัว แล้วไอ้ G Guard เนี่ยบอกให้ชุบผีน้อยเบียทิสมันติดผีน้อยติดผีน้อยที่เป็น normal เพราะฉะนั้นคุณสามารถชุบเบียทิสมายืนสายเบียทิสเมื่อลงช่อง rear หรือช่อง van soul blast หนึ่งชุบกระดูกผีหนึ่งใบมา แล้วก็ยิง blast หนึ่ง counter blast หนึ่งยิง hollow มันง่ายง่ายแบบโคตรจะง่ายเลยนะก็ ถ้ายิงนอก turn ของไนโรสของภาคต้องบอกว่า ถ้ายิงนอก turn ของแกลนบูมันลดลงไม่ได้หายไปนะ แต่แค่ใช้กลับมาใช้ยากขึ้นเหมือนเดิม อันนี้สิ น่าสนใจ ได้เป็นอิสระแล้วนะฮะ กับ PG Bloom แล้วก็ ตัวรับ boost เก่าเนาะน้องส้มก็ ต้องบอกว่าเพราะว่าแคทเธอรีนามันเหลือหนึ่งอยู่ทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ไม่แปลกใจที่ได้ปลด เพราะว่าจากตอนนั้นที่แคทเธอรีนามันใส่ได้สี่แล้วใส่พวกนี้ปุ๊บ คุณสามารถที่จะฟาร์มเอา PG ขึ้นมือ3ใบ4ใบได้เลย มันค่อนข้างจะน่ากลัวเกินไป คราวนี้มันก็ยังน่ากลัวมันก็ยังน่ากลัวเนาะมันก็จะเป็น แคทเธอรีนาที่ตีได้หลาย wave เพราะว่ามันสามารถใส่รับ boost ได้แล้ว ก็ ต้องดูว่ามันจะแรงขึ้นไหนก็ อันจริงๆโครงคุณพ่อมีโครงอันเก่าเคยทำอยู่ตอนที่ก่อนโดน restrict ก็อาจจะย้อนไปดูได้เนาะ โครงไอ PG Bloom กับรับ boost เนี่ย แล้วก็ restrict กับ ban ของภาค D หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นยุงสามารถใส่คู่กับแมกโนเลียได้แล้ว ต้องบอกว่าใส่คู่กับเอลเดอร์แมกโนเลียเนาะก็ เตรียมตัวนะฮะทั้ง เอลเดอร์ทั้ง แมกโนเลีย ตอนนี้แมกโนเลียก็จะมี2สายเหมือนบลูส์เนาะตอนนี้ก็จะถ้าซื้อ DCP 07มามันจะมีแมกโนเลียสายเกรด3เหมือนกับบลูส์ สายเกรด3ก็จะไม่เล่นเอลเดอร์ก็จะเล่นกับไอตัวเกรด1กับเกรด2ใหม่เกรด1ที่บอกว่าลงมาเปิด5หรือเปิด7หยิบแมกโนเลีย ที่เป็นเกรด3เนาะแล้วก็เมื่อ Persona Ride จะบวกพลังแถวหลังหมื่นด้วยไอตัวนั้นอ่ะมันจะกลายเป็นเล่นเกรด3แล้วก็ อีกเกรด2อีกตัวหนึ่งเนาะก็จะทำให้โครงมันค่อนข้างต่างกันนิดนึงเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้ยุงมันมาแล้วปุ๊บมันสามารถที่จะเล่นทั้งจะใส่เป็นแมกโนเลียเก่าแมกโนเลียเกรด3แมกโนเลียเกรด4ก็ใส่ยุงได้หมดอยู่ดี ก็สบายขึ้น นั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้เนาะอัปเดตส่วนใหญ่ก็จะมี restrict ที่สำคัญสำคัญก็จะมีเนี่ยเบียทิสเพราะว่าแกนบูเป็นแชมป์บ่อยมากเนาะ มีซิงค์ มี โอดิซีอูดเนี่ยที่เป็นคิดว่าสำคัญอ๋อเฉาด้วยอีกตัวหนึ่ง นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ ban list ใช้วันที่6ก็ตอนนี้ก็กดกันไปก่อนเนาะวันที่6ก็ รับชะตากรรมนะทั้งเฉาทั้ง เบียทิสทั้ง ซิงค์นั่นเองนะฮะซิงค์สำหรับคนที่ อ้าวแล้วผมจะเอาใส่อะไรแทนในพรีเมียมคุณพ่อแนะนำอีกตัวหนึ่งตัว promo ของดีลิเตอร์ที่เป็นหนอนตะขาบอะที่มันบอกว่า soul blast ปะละเมื่อจบ turn การ์ดของการ์ดที่คว่ำอยู่ของคู่แข่งห้ามหงายอ่ะ ไอตัวนั้นมาใส่ได้นะครับก็ ประมาณนี้กับ banlist ริสติกล่าสุดเนาะใช้วันที่6นั่นเองนะครับวันนี้ คุณพ่อไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ